ไวบ่ มา มาตรงนี้บ่
เจ้าใส่คอยมันเอง
เออโอเค
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มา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  มาซื้อสินค้าซอยกันจ้า
เอาถุงมา
อืม มาซื้อสินค้าซอยกันเด้อจ้าพี่น้อง
เท่าไหร่สักตู้
จ้ะพี่น้อง ขออนุญาตถอดถุงมือด้วยจ้ะเพราะว่าเฮ็ดแล้ว เอ่อ ผู้ใดสนใจเด้อจ้ะแหนมตุ้มสิบสี่ตุ้มร้อยห้าสิบบาทเฮ็ดเองคั่นเองเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาตะเพียนจ้ะกิโลละร้อยห้าสิบบาทปลาจีนกิโลละร้อยห้าสิบบาทจ้ะแบบครึ่งโลก็มีเด้อจ้ะ แบบครึ่งโลก็มีจ้ะพี่น้องส้มไข่ปลา กระปุกละหนึ่งร้อยบาท แบบเป็น แบบเป็นครึ่งโลแบบเป็นโลก็มีจ้ะ ส้มปลาขาว หนึ่งกิโล กระปุกละหนึ่งร้อยบาท ปลาร้ากระปุกใหญ่สองร้อยห้าสิบกระปุกน้อยร้อยหนึ่งจ้ะ ผู้ใดสนใจ แหนม แหนมก็มีจ้ะพี่น้อง ปลาร้าสับแบบดิบปลาร้าสับแบบสุกจ้ะผู้ใดสนใจกะแอดไลน์เข้ามาได้จ้ะพี่น้อง
มัด
เดี๋ยวขออนุญาตถอดถุงมือก่อน เดี๋ยวสิมัด มาจ้ะ ใส่ ถุงมือหลายจนว่าเหียมือออก มาได้จ้าผู้ใดสนใจ
ไส้กรอกงามงามคนนี้เนี่ย
สินค้าไส้กรอกงามงามเบิ่ง
เนี่ยงามเนาะ
ผู้ใดสนใจ สินค้าชิ้นใด
ยอดเลย
แชทเข้ามาได้เด้อจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ยังตอบบ่ได้เด้อจ้ะตอนนี้อั่นแม่ค้ายุ่งอยู่เด้อจ้ะเดี๋ยวสิไล่ตอบดอกจ้ะ แชทเข้ามาไว้ได้เลยจ้ะ
ยากหลายพี่น้องเอ้ย
ย่านบ่ทันรอบกะย่านบ่ทัน นี่ล่ะจ้ะวิถีชีวิตบ้านๆ เป็นนายเจ้าของดีที่สุด ก็ไปเป็นลูกจ้างเขาเนาะพี่น้อง เป็นลูกจ้างเขาจะเขาสิด่าจะเขาสิใส่แสงเนี่ย อันนี้ก็ด่ากันเองเอา ใส่ครบเด้อ เกินบ่ว่าแต่อย่าขาด ผู้ใดสนใจสินค้าชิ้นใดก็ แอดเข้ามาถามได้เด้อจ้ะพี่น้อง แอดไลน์เข้ามาถามได้หรือโทรสอบถามศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสามหนึ่งแปดห้าได้จ้ะพี่น้อง ไลน์กับ N E N E สองสี่สองหกหนึ่งเก้า ที่ขึ้นรูปแพ้ว่ากันเน่เน่ได้จ้ะแพ้อุ้มเน่เน่อยู่ จ้ะ ถ้าผู้ใดแชทเข้ามาตอนนี้ก็แค่ยังบ่ได้ตอบได้จ้ะเพราะว่าแพ้เฝ้าเล็ง ใส่ออเดอร์ใส่อัน จัดออเดอร์จ้ะ เพราะว่าของเขาเฮ็ดมือต่อมือมันเฮ็ดค้างบ่ได้ มันทำค้างคืนไม่ได้จ้า ถ้าเฮ็ดค้างคืนก็เป็นแนวอื่นซั่วสิไปฮอดพี่น้อง แต่หน่อยแล้วขมักเขม้นในการนับ
แสดงว่ามีคนจับผิดไปแล้วนี่ <laughs> ข่อยนับครบว่า
ใส่ถุงมือมันมัดบ่ได้แม่จ้ะพี่น้อง เฮาก็ขายอันใดที่พอเฮาขายได้เฮาก็ขายเด้อพี่น้อง อันใดที่มันเหนือบ่ากว่าแรงเฮาหาบ่ได้เฮาก็บ่ขาย แต่ว่าแค่ แค่มักขายของแม่จ้ะพี่น้อง ได้กำไรขาดทุนก็ช่างมันแต่ว่ามักขาย มักเป็นชีวิตจิตใจเลยก็คือขายของ ใฝ่ฝันมาแต่น้อยๆอยากขายของ อยากมีร้านเป็นของเจ้าของ อืมอืม อืมสองสามสี่ เอาอันนี้คือบ่ครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใส่เจ็ด
หืม
ใส่เจ็ดคู่ อิหยัง หนังมัน
นั่ง
เออดำๆน่ะนั่นละ
เนี่ย ขูดออกมาหมด อืม อืม ขูดออก
ยามข่อยมัดข่อยสิรู้เดะคือจั่ง มันได้น้อยจั่งซี้แหม พอแล้วอันนี้เศษไว้นี่ละ
ไอ้แถม
อืม
ครบหมดทุกอันล่ะ อืม
พวกเบิดทุกอันคือนับ
แถมไป โอ้ยฮ้อน โอ้ใส่กรอบ
ไส้กรอกงามงามเบิ่งพี่น้องให้ตาหน่อยพาไปเบิ่งไส้กรอกแหน่
อย่างงาม
งาม
เบิ่งแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วงาม
เด้
ตากโดนบ่ได้เด้อ พอแล้วนะ
เก็บ
จะไปเก็บเด้อ
เก็บออกให้ข่อยแหน่เฒ่า
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมาใส่นี่
ทำนี่เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวข่อยเอานี่
เนี่ยเอาไปใส่พุ่นเลยใส่ตะกร้าเลย มัดแล้วใส่ตะกร้าไปเลย มันจะเก็บมันจะแพ็คไง ถุงมือ ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเขาจับใส่กรอบเขาต้องใส่ถุงมือพี่น้อง
แม่น ซอยกันจั่งซี้แหละพี่น้อง
อ่ะแหนม แหนมเสียบ
เช็ดออกเลยนะคะ ชั่วสิแล้วแต่ละมื้อเด้อพี่น้อง
แม่เอากล้ามตรงนี้บ่
ฮะ
เอากล้ามตรงนี้เนาะ
เออ เพราะว่าเราส่งไปเดี๋ยวเพิ่นก็ไปตากอีก
อยากมันนั่น
เอากล้ามหลายมันสิส้ม
อืม มันแตกความเดียว
อืม
กล้ามไหล
แม่น
อย่างนี้เป็นหลัก พ่อพี่น้อง พ่อ ของพ่อแล้ว เอาที่
ก็สิได้เงินเพิ่นเด้พี่น้อง จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่แม่นว่าง่ายๆเดะ เพื่อสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ บ่มีหยังได้มาง่ายๆดอกพี่น้อง สิ่งทุกอย่างก็ต้อง เฮ็ด แลกมา หยาดเหงื่อหยาด นี่คือกัน แต่เราก็ เฮ็ดในสิ่งที่รัก แล้วก็รักในสิ่งที่เฮ็ดเนาะพี่น้อง เราจั่งสิดีตั่วเราจั่งสิ มีความสุข คันเราเฮ็ดจิกจิกก๊อกก๊อก แต่พอแล้วมันบ่มีความสุขดอก ต้องคิดว่าเออเราเฮ็ดอยู่กับสิ่งนี้แล้วเรามีความสุขบ่ คือจั่งเพชรนี่เพชรก็มีความสุขเดะพี่น้องถึงแม้เพชรสิเมื่อยเพชรสิเมื่อยปานใดเพชรก็มีความสุข เพราะว่าเพชรเป็นคนมักขายของ สังเกตเวลาเพชรเฮ็ดงาน เพชรสิหาเฮ็ดแต่นำร้าน ร้าน อาหารซีฟูดร้าน อ่า ขายขนมเค้กขายหยังจั่งซี้เพชรสิมักไปจำ เพชรสิมักไปจำไปเบิ่งพ่อครัวแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอาหารหยังหยังซี้นะ เพชรสิมัก มักซอลอกแซแลกนำเขาเจ้า มักဆော ဆောนั่นဆောนี่ ลางเที่ยเขาเจ้าก็บ่บอกดอกหวา วางเลยค่ะ
วางไม่ได้จับไฟนะ หนัก โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออถือกระปุก หนักนี่นี่
เอาออก
ปลาครับปลา นี่เรียกงาม
จ้ะพี่น้อง
โอ้ย มันใส่กรอก โอ้ยนะ งามๆพี่น้อง
เดี๋ยวฮอดพี่น้องพี่น้องก็พึ่งอีกแล้วจ้ะ
พี่น้องพี่น้อง
อืม
เอา
โอ้บ่ายโมงแล้ว
มา
ขออนุญาตแพ็คของก่อนเด้อจัดของก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตจัดของก่อนจ้ะ
เออมือนี่มีแต่น้ำเนาะ ขนาดท่าเดียวไหม
ออเดอร์ก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ทันจ้ะ
อ่ะใส่ถุงครับผม จัดออเดอร์ก่อน ไปก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณลูกค้า
จ้ะขอบคุณขอบ ขอบคุณทุกคนละจ้ะ
ครับผม
ที่อุดหนุน
ไปก่อนสวัสดีครับ